พี่ถือกี่ล้านนะ ไอ้สี่
3M 3M พี่
แล้ว ทรัพยากร ส่วนตัว
พอมีเลยครับพี่
พอมีไม่ได้ดิ พอมีนี่คือเท่าไหร่ครับ
มีผมมีตอนนี้มีอย่างคนละ200อะพี่
คนละ200
AD
คนละ200รถ
ใช่ครับ
รถ มีไหม
รถเล็งไว้ว่าจะซื้อซูบูรุกันครับพี่ ยังไม่รู้ว่าจะซื้อคันไหนครับพี่
อ๋อ ซูบูรุ
นี่สวัสดีครับแยกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
บ้าเหรอพี่เจฟ
ชื่ออะไรนะเราสองคน
ผมชื่อพอครับ
พอ
ชื่อซีครับ
เฮ้ยแก๊งเราคงชื่อพอแล้วดิถ้างั้นอะ ถ้างั้นชื่อนี้ก็ไม่ผ่านเลยดิ
ไม่พี่เอาคนในแก๊งออก
พอล่า
งั้นเดี๋ยวเอาเฮียนี่ออกก่อนแล้วกันนะ
เอาคนในแก๊งเหรอพี่สวย
เอาคนในแก๊งเราออก
เอาไอเดดพูออกพี่
ออกเลยพี่
แจ็คกี้9ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
แล้ว
ตัวมึนไหนเฮีย
อร่อยมากเลยอ่ะ
มีชื่ออีกชื่อหนึ่งไหมครับ ชื่อที่น้องๆเรียกติดปาก
เรียกผมหลังก็ได้ครับ
หลัง
หลัง
เออหลังดีกว่าชื่อหลังเท่กว่า
ชื่อพอไม่ค่อยเป็นสิริมงคลเลยครับ
จริงครับจริง
อีกคนนึงชื่อจีเหรอ
สี่ครับสี่
ชื่อซี
ผมคิดว่าชื่อจีผมจะบอกเพื่อนผมออกแค่สักหน่อย
ทำไปดีทำไปดีทำไปดี
ก็ได้นะเอาจริง G X C กับ C กับหลังแล้วอีกคนหนึ่งครับคนที่สาม
อีกคนชื่อสโนว์ครับ
สโนว์เท่ากับเราก็จะมีเท่าไหร่เราขาด6ใช่ปะอันนี้เข้ามา3ก็ได้เลยนะขาด4เอ้ยขาด3ใช่ปะผิด
ครับ
นี่ไงครับพี่ขาด3พอดีเลยครับ1 2 3ทางขวามือครับพี่แจ็ค
อันนี้ผ่านเลยนะทางขวามือผ่านเลย
ใช่ขาด3
ครบเลยนะรถประมูลด้วย
ใช่ครับครบเครื่องครับฝีมือ ปืน
มีปืนด้วยพี่มี
รถ ไม้สี่มีครบไม้ครบเลย
เออเล่นของเล่นของเล่นนี่เขามีเวลาไหมของเล่นอะน้อง
ครับพี่
ของเล่นมีเวลาไหมสองคนนั้นอะ
ไม่มันแค่เข้ามาช่วยเฉยพี่ ที่ผมบอกใช่เพราะว่ามันจะขึ้นครอบครัวเองพี่มันจะไปขึ้นวันนี้
โอเคงั้นไม่เป็นไร แต่หาได้นะสามคนจริงๆ3คนก็เผื่อสล็อตให้พวกเฮียนั่นมาเล่นได้แหละพวกเฮียออนอะ สามได้อยู่ เพราะไอ้นี่อันนี้รวมอาชีที่จะออกแล้วนะ ใช่ปะพี่
คนที่จะออกมีอาชิณทองใบครับสองคน
เออทองใบอยู่ในสล็อตใช่ปะ
ใช่ครับยังอยู่ครับ
แล้วแม่งไม่มาแล้วไอสัตว์ ฮะพวกกูโดน7 วันนี่มึงมากี่วันวะ
ไอสโนมาเข้าเกมนะครับ
ทองไม่มาวะ
นาทอง
ผมเห็นอยู่นะแต่เขาไม่มา
มึงเห็นที่ไหนวะมึงเห็นที่ไหนวะกูยังไม่เห็นเลยมึงเห็นที่ไหนวะ
เห็นที่กระดาษครับเขามาเอาของที่ตู้แดง
อยู่นี่ครับอยู่นี่
พี่พี่หน่อยพี่
ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ
อ๋อที่ใครวะ
เก็บของก่อน
ยืมรถไปแล้ว พี่ยืมรถไป
ถ้านับสล็อตที่ออกไปใช่ไหมครับพี่แจ็คมันจะ ว่าง5สล็อตครับเพราะเราออก2ตอนแรกว่าง3ออก2ก็จะเป็นว่าง5ครับ
โอเค ก็เหลือขาด2มาได้3คนนี้มา
ใช่ครับขาด2
อันนี้เมนมีดนะพวกเอง3คนถูกปะ
บอกว่าซ้อมไปไม่ได้อะไรอ่ะเข้าใจปะ
ผมได้สองอย่างเลยครับพี่
แต่ตอนนี้มีมีดนะเล่นมีดไปก่อนนะ
ใช่ครับใช่
เออเพราะว่าทีมพี่ขาดมีดตอนนี้ไม้กำลังเป็นไอ้นี่อยู่
มันทักมาในดิสอะ
อีโกลิสอีโกลิสรู้จักว่าอีโกลิสอะ เออให้พวกนี้มาให้พวกนี้3คนมาเป็นมีดก็โอเคอยู่นะเอาจริงมาเติม เต็มสิ่งที่ขาด เป็นอยู่แล้วใช่ปะอันนี้เป็นอยู่แล้วใช่ปะพวกเอง
ไม่มัน ผมคือส่วนตัวผมมั่นใจแต่ว่าแบบไม่ผม เขาเรียกว่าไงอะพี่ ไม่ผมพวกผมไม่อยากมั่นหน้ามั่นโหนกว่าบอกว่าพวกผม
ไม่แค่ถามว่าแค่ถามว่าเป็นหรือไม่เป็นแค่นี้แค่ถามว่าพอพื้นฐาน
เก่งอะ เป็น ครับพี่
พื้นฐานเลี้ยงเลือดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
พื้นฐาน
เป็นครับเป็น
แค่ก็จบไม่ได้แบบไม่ได้ลึกขนาดนั้น
หวัดดีครับพี่
ป้ากำลังไปรับอีกคนหนึ่งเดี๋ยวรอก่อนจะได้แนะนำตัวคนในแก๊งพร้อมกัน ได้เดี๋ยวเราคุยทีเดียวเลยเรื่องขึ้นปืนเดี๋ยวไหนก็จะ2 ทุ่มแล้วคุยแม่งไหนๆก็ลงมาแล้ว พี่ได้คนที่จะให้ละ
คุยเลยใช่ป่ะพี่
เออ
รู้ว่าพี่ใคร ผมเองใช่ไหม
เคยมีประวัติปะเนี่ยเรา
ประวัติยังไงครับ
ประวัติด้านไม่ดี
ไม่มีครับไม่มี
ด้านไม่ดีส่วนตัวผมไม่มีครับ
โอเคเคยใช้โปรแกรมช่วยเล่นอะไรปะ
โปรแกรมช่วยเล่น ไม่มีครับพี่
โอเค
เอามาดิเอามานี่ดิ
พี่พอมีอะพี่ประวัติไม่ดี
พอ
วันนั้น
ไปตีมดีปาร์ตี้เหล็ก
วันนั้นเหลืองมาหาวะพี่วันนั้นเหลืองก็มาหาผมอะก็
พูดอะไรนะ
ก็ครับ
ไอ้เซนพี่ฝากจีบเลยนะสองคนนั้นอะ
ครับพี่
ฝากจีบสองคนนั้นเลยนะ
ส่งคนได้ครับจัดให้พี่ชาย
แล้วเดี๋ยวทอยผมจีบให้พี่ผมก็มาปีนเข้า
เอา
มี ไปไหน
ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะบอกกันนะ รับได้นะทุกอย่างใช่ปะ
ครับครับครับ
ครับพี่
อาจจะไม่ค่อยไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยเหมือนแก๊งอื่นเท่าไหร่
ใครมันจะหนี
ไปไหน เพื่อน
จีเมื่อไหร่มันจะมีความฝันอยากออกแก๊งมั้งวะไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยมีปะ
ความผ่านผมก็อยู่กับพี่ไงพี่แจ็ค
อ๋ออันนี้คือมึงทำสำเร็จแล้วเหรอเพื่อน
เออ
สำเร็จแล้วก็ไปได้พี่
พี่โอ ถ้ามันเป็นเกาะ21มันให้ก่อน
เอ้ยพี่เลี้ยงขอคุยด้วยแป๊บนึงนะพี่ พี่เลี้ยง
เอ้ยไม่มีคุยนอกนะแก๊งพี่บอกก่อนนะไม่มีคุยนอกไม่มีนั่งแชร์จอเหี้ยนะไร้สาระไม่เอานะโอเคปะ
เข้าใจครับพี่
เออทุกอย่างจบแค่ในนี้นะไม่มีโพสต์ไม่มีประจานไม่มีแขวนใครนะ
ครับครับ
เออทำความเข้าใจกันก่อน
ขอโทษครับ
ไม่พอมึงอะไรเนี่ย
ไม่กดผิด
กูบอกพี่แจ็คนะวันนี้เล่น airdrop มึงก็ไม่เปลี่ยนอาวุธนะกูบอกให้เปลี่ยนมีดมึงถือไม้
ผมไม่ได้ตีใครเลย
นี่ผมเสนอชื่อคนเข้าแก๊งได้
โดนแกล้ง
เมลโล UF อ่ะคนนี้ได้อยู่
มันไม่มีเวลาเลย ถ้ามีเวลามันคงอยู่แก๊งเดิมแล้ว เอ้ยต้อนรับแบบนี้มาวันแรกก็มาเข้าแก๊งสายเลยมึงดิเนี่ยจะเข้าจริงมั้ยเนี่ยคุยกันหน่อยดิ
ครับ
โหเชื่อแล้วว่าบิดมอไซค์มาจริงผมหน้าเปิดเลย
ไอโนได้ยินปะนี่
ไหวปะวะไอ้หนู
โน
ไอ้หนู
ยังมาแล้วเหรอ
หมูดับป่ะ
ไม่อะ น้องใหม่ เพิ่งมา ตีหัวดำ ส่วนล่างหัวแดง ล่างมันมีหลัง
รีหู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 หนุ่ม
ล่างก็หลัง
หนุ่มน้อย มาน้องปาร์คครับเยอะมาน้องปาร์ค มาดูได้ไม่มีปัญหาหรอก พอไอ้ปาร์คมาอยู่น้องๆอยู่แล้ว ปกติ เฮ้ยอันนี้เอาเด็กพิเศษมาให้พี่เหรอน้อง แบบไร้คำพูดอะ แบบเทพไร้เงา
หูดับอยู่ครับหูดับอยู่เอ้ยได้ยิน มึงอะได้ยินไหม
นักรบไร้เสียงอะ
4 ทุ่มวันนี้ใช่ไหมป๊า
ฮัลโหลไอ้โนน้อง
ดีหูดิ
แถวรับอาหารนะ
พี่ยูผมให้กินหมูฟรี10 ปี
น้องมันพิมพ์มาบอกรีตอมอแป๊บนึงพี่มันไม่ได้ยิน
เออ
พี่ยูมาผมให้กินหมูฟรีให้กินหมูฟรี
ไม่ครับ ผมฟ้องพ่อผมนะ
ใครเขาทำอะไรข้างนอกวะสับหมูกันนะข้างนอกอะ
ไอ้ ซ่อมไฟพี่
ซ่อมไฟครับพี่
เสียงชึบชับชึบชับใช่
พี่จัดการไหม
มีใครไปเล่นกับเราไหม
พี่แจ็คพี่
เออน้อง
ผมเข้ามาผม หล่ออะ
เพื่ออะไร
พี่ถอดหน้ากากดิ ถอดผิดดิเอาถอดอีกอันหนึง
โอ้โห สวัสดีครับ
ผมจะเป็น
ลิมูซี่เมืองโฮป อ่ะวันแบดบิดอีกเราเนี่ยวันแบดบิดอ่ะ
พอไปพอพอไปพอพอ พอเร็วพอ
กูอึ้งอยู่โอเคไป
ผมร้องเป็นแต่เพลงเนี้ย
ไม่รักก็อย่ามาหลอกฉัน
เจ็บปัญญาอ่อนไอ้สัตว์
ไอ้มิ่งทำให้พี่กูดูไม่ดีเหรอ
มึงจะเอากูมาหลายแบงค์
อ้าว
แพ้เอาแกงเอาเปล่า
มาดิ
ไอ้จอน
เหี้ยควาย
พี่ดาพี่โดนย้ายไปดิพี่ชาย
เขาไม่เอามาหรอกไอ้เหี้ยไอ้คนไม่มีเวลา
มีนะมีนะ
มันบอกว่ามันจะให้พี่ขึ้นปืนให้มันพี่คิดว่าไงพี่แจ็ค
เดี๋ยวไอ้ขึ้นรถไปเติมน้ำมันพี่ก่อนได้ปะพี่ มันเอาความแค้นไปลงกับตู้ไฟแล้วมึงเลย มันหลอนนี่เฮียเนี่ยมึงอย่าไปคุยมันเยอะไหมด่วนช้าไอ้เฮียเนี่ย ด่วนช้าแล้วมันหลอนไหมมันหลอนอะ แต่มันก็วิ่งมา
ที่รัก
คุณพร้อมเลยไหมครับคุณ ซีกับคุณหลังคุณพร้อมเลยไหมครับ
พร้อมครับพี่
พร้อมครับพี่พร้อม
พร้อมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บัตรเข้าแก๊งเรามีปะ แล้วก็ พีท
เข้าแก๊งอยู่กับมอนครับ
ต้องไปครับครับพี่
อะไรเฮียนั่นเป็นไอ้ต้นกล้าอยู่ไหน
เขาเข้าไปนี่นัดไปเดินสนามเลยเนี่ยมันแหละ
จะทำไม
ไอ้ต้นกล้าไปไหนน้อง
มึงรออะไรอ่ะ นัดไปเดินสนาม
ต้นกล้าทำบัตรเข้าแก๊งให้พี่หน่อย
เอาบัตรเข้าบัตรออกใช่ไหมพี่เอากี่ใบครับ
บัตรเข้า
เอา2ใบใช่ไหมครับ
3ใบ
ได้ครับ พี่แจ๊คครับอัปเดตเรื่องก่อนเมื่อคืน ผมรับบัตรประกันอมาแล้วผมเพิ่งรู้ว่าพี่แจ๊คให้รับคิดตังโกผมก็เลยโทรไปยืมเงินพี่จวอนมาก่อน1M
ได้ไหม
ได้ครับพี่จวอนเอามาให้แล้ว1M
ได้คิดตังโกไหม
ได้คิดตังโกมา4-5พี่แต่ว่าคิดตังโกไม่ค่อยขายผม
4-5 อัน
รับใช่แล้วผม
มึงรับที่อะไรวะมึงรับอะไรยังไงมาได้มา4-5 อัน
มันไม่มีคนขายเลยพี่ผมก็เลยต้องไปรับซิล
มึงเปิดกล่องเองเปล่าวะเนี้ยมึงไม่ได้รับใช่ปะ
ไม่เปิดพี่ผมรับจริง
ผมครับพี่ได้ไหมครับ
ใครขายมึงมาเพื่อน4-5 อันใครขายวะ
ประชาชนกูต้องเดินไปขอซื้อที่แบลด้วยเดี๋ยวอันเนี้ย
4-5 อัน
เดี๋ยวฟังนี่ก่อนครับผม
45 อัน
ขอโทษจริงๆพี่วันนี้มันฉุกเฉินผมฉุกเฉินมากเลย มันเป็นแค่วันเดียวพี่
เอาครบมือนะใช่ไหมมีแค่มีด
ครบแบบมีมีดครับ
มีกับไม้ไม้ไม่มี
ไม้ไม่มีครับ
รถ
มีแต่มีด รถยังไม่มีครับพี่
ป้ามีรถอะไรครับป่ะน้อง
รถเหรอผมปล่อยเช่าให้ได้ครับ
โอ้โห
เขาว่าปล่อยเช่า
โอ้
แล้วถ้าสมมติว่าเรา3คนเนี่ยหารถได้1คันในเวลากี่วัน
อ่ะ
รวมตังค์ ก็ถึง10 M ไหมถ้ารวมตังค์กัน
10M เหรอครับ
ใช่
เดี๋ยว ตอนนี้น่ารวมกันได้ 5M แล้วครับ
อืม ไม่มีรถแล้วเราจะไปไงเราวิ่งไปต่อยเขาเหรอเราวิ่งไปแทงเขาเหรอ
น่าจะเช่าครับพี่
ไม่ได้ถามว่าอะไรนะ
น่าจะเช่าแล้วก็เร่งเร่งกันซื้อรถนะพี่
เตรียมตัวปี ตัวปีว่าไป
รถราคาต่ำสุดเท่าไหร่ในตลาดที่ขับได้
ไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวพี่
น่าจะอุรุตป่ะพี่
อุรุต
อุรุตไม่ไหว
มี AMG ตอนเนี้ย AMG
AMG ไม่ไหว AMG ไม่ไหว
ถ้าถูกสุดก็น่าเป็นอุรุตกับ EMG ป่ะ
ถ้าหลักสิบอะพี่ไว้ใช้งัดร้านได้อย่างเดียวพี่ เล่น story ต้องเช่า
เอ้ยต้นกล้าไปทำบัตรเข้าแก๊งมาดิ
น่าจะเป็นอูรุครับพอได้อยู่
ไอ้บอกต้นกล้า
ก็ไม่ไหวตอนนี้อ่ะ
เข้าแก๊ง
มันอุ้มมันอุ้ม
มันเป็นอีโวป่ะอีโว
มันแค่อุ้มไม่ได้พี่รถมันอืดอยู่นะ
8อ่ะ
ไอ้ต้นกล้าทำบัตรเข้าแก๊งให้พี่หน่อย
วัน
พี่มอน โย
มอน
โยโย bro
มอน
พี่มอนนานกว่านี้โดนด่าพี่มอนเร็วตื่นตื่นพี่มอน โหล
เอ้ยเงียบๆดีจะพูดอะไรเยอะแยะล่ะไม่อยู่ไง
ไอ้ เกาะมีแน่แน่นะคนละ200 200นี่ไม่พอนะ
ใช่ครับ
ไม่พอนะ
เดี๋ยวหาเพิ่มอีกครับ
รถก็ต้องหาเกาะก็ต้องซื้อเอ้ยทำไงดีเรามีสี่มือเราเป็นนี่ปะทศกัณฐ์ ถ้าได้เข้ามาแล้วหวังฟาร์มออลิมก็ได้อยู่แหละแต่ว่ามันก็ต้อง
วันน้องวัน
มันก็อาจจะมีคนแบบเฮ้ย นู่นนี่นั่นบ้างนิดนึงมีคนคิดบ้างหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่อยากให้เป็นขี้ปากเวลาเข้ามาแต่ไม่ต้องมีใครคิดแต่กินน้อยกัน
ก็ผมเข้าใจครับพี่
วัน
ก็เหม่อเลยมอน เกี่ยเหม่อเวลา
แต่มันไม่คิดได้หรอกมันไม่ได้คิดอะไรพวกนี้หรอกจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกแต่แค่ โปรเทคตัวเองไปด้วยในตัว ตะกร้ามายังเอ่ย
พี่ผมเตะออกไป
เดี๋ยวผมไปข่าวให้ก่อนครับยัง
โอเค
หลบหลบหลบเดี๋ยวหลบ
อ้าว
เดี๋ยวหลบ
ไปไอพีทเรียกพีทดิ
ให้ตามมาแหละ
บอกให้เนี่ยรับสามคนนี้ไปตี
ไอพีทรับสามคนนี้ไปตีบัตรแก๊งดิบัตรเข้าแก๊ง พีท กลับมาสิ พีท ฮัลโหล กลับมาแล้วกลับมาดิตีบัตรเข้าแก๊ง นู่นเลยครับหลัง นู่นพีทไปเดี๋ยวเข้าไปละ ตรงนู้น
เอ้ยมันก้มดิ เอ้ย
มี่ ต้องเพลง
อ้าวน้อง
ฮะ
ต้องเพลงนี้เพลงนี้เพลงผมเนี่ย
อะไรนะ
ต้องเพลงผมเนี่ย อาบอเดซีคือพาเดคูคือพานานาเพลงน่ะ
อันนี้บอกดิบอกเลยพี่แจ็คผมหิวข้าว